เกิดเหตุกู้ภัยสองมูลนิธินะครับยกพวกทำร้ายกันกลางเมืองฮะปมวิ่งทับซ้อนกันในพื้นที่เรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดชครับหรือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็มีการรายงานข่าวนะครับของผู้สื่อข่าวไทย พี บี เอส บอกว่าเกิดเหตุอาสาสมัครกู้ภัยสองมูลนิธินะฮะได้มีการยกพวกตะลุมบอนกันกลางเมืองในพื้นที่เขตพระนครนะครับต้องใช้ตำรวจกว่า ยี่สิบ นายก็ไปควบคุมสถานการณ์ แล้วก็สันนิษฐานว่าปมนั้นเกิดจากปัญหาที่มีการวิ่งทับซ้อนในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ใครที่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะเพื่อนๆสามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้ เกิดขึ้นจริงไหมที่ว่ามีการทับซ้อนนะฮะแล้วเหตุทะเลาะวิวาทกันในครั้งนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นระหว่างอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูครับแล้วก็อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพนะครับในช่วงกลางดึกที่ผ่านมาแล้วก็จากเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยต้องใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจเยอะเลยนะที่สน.สำราญราษฎร์แล้วก็ตำรวจสายตรวจสถานีใกล้เคียงรวมถึงตำรวจงานสายตรวจกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษกว่า ยี่สิบ นายเลยนะครับเข้าควบคุมสถานการณ์นะครับนี้ทราบว่ามีผู้บาดเจ็บเนี่ยสามคนเลยนะฮะเป็นอาสาสมัครของมูลนิธิร่วมกตัญญูถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจนะครับบางส่วนเนี่ยก็เดินทางไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสน.สำราญราษฎร์ครับเพื่อดำเนินคดีกับอีกฝ่ายด้วยส่วนสาเหตุการทะเลาะวิวาทในครั้งนี้เนี่ยเกิดจากช่วงก่อนเกิดเรื่องครับกู้ภัยทั้งสองมูลนิธินะครับก็ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุในพื้นที่ใกล้เคียงครับก็เลยเร่งไปช่วยเหลือทั้งสองมูลนิธิเลยทีนี้พอไปเจอกันก็เกิดปากเสียงกันต่อมาทั้งสองมูลนิธิก็ได้นัดพูดคุยเจรจากันบริเวณแยกผ่านฟ้าลีลาศแต่ว่าไม่สามารถตกลงใจกันได้ครับก็เลยมีการก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันดังกล่าวเนี่ยนะฮะหากว่ามีความคืบหน้าเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบนะแต่ผมเชื่อว่ายังมีพี่ๆกู้ภัยหลายคนนะครับที่เป็นจิตอาสาลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้คนเนี่ยยิ่งตอนภัยพิบัตินะน้ำท่วม นะหรือว่าต่างๆนานาแบบนี้เราจะเห็นพวกพี่เขาตลอดเลยแต่การแก้ไขปัญหาเรื่องการทับซ้อนจะเป็นยังไงฮะต้องรอติดตามมันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ